สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ ร้านไทยนิยมคำสวยแม่สวยสกลนครนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนอื่นก่อนก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณแม่สวยได้ด้วยนะคะ ร้านไทยนิยมคำสวย แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้นะคะ น้องเผือกนะคะจะมาแบ่งปันนะคะ ได้เข็มขัดมาสวยงามมากเลยจ้ะ น้องเผือกจะมาแบ่งปันนะคะ เข็มขัดสวยสวยจ้ะ ตอนนี้นะคะ ออกพรรษาเข้าพรรษา มีงานบุญเยอะนะคะ ใส่กับชุดไทยผ้าถุงค่ะ สวยงามมากเลยเข็มขัดนี่ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเองนะคะ ไปจัดโปรโมชั่นค่ะ สวยสวยค่ะ เข็มขัดน่ารักกระตุ้งกระติ้งอย่างนี้นะคะ มีสองแบบสองสไตล์ค่ะ แบบแบบกระตุ้งกระติ้งอย่างนี้ใส่กับกางเกงได้นะคะ ใส่กับกางเกงได้ ใส่กับกระโปรงผ้าถุงได้หมดเลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ น่ารักน่ารักค่ะ น่ารักมากเลยจ้ะ นี่ค่ะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เข็มขัดเส้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะน้องเผือกเอามาให้มีไม่เยอะเลย เอามาลองให้ให้คุณแม่แม่ดูนะคะ น่ารักมาก กระดุงกระนิ่งกระดุงกระนิ่ง เส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นลายใบไม้ค่ะ เป็นลายดอก ดอกพิกุลค่ะ ดอกพิกุลมีใบไม้นะคะ ลายนี้นะคะ แบบนี้ลายนี้นะคะ มีอยู่ มีอยู่กี่เส้นคะ หนึ่ง สอง ลายใบไม้มีอยู่สองเส้นนะคะ ลายใบไม้มีอยู่สองเส้นนะคะ มี มีระยะระยะสองเส้นนะคะ เป็นระยะ มีสอง มีสองเส้น สี สีเงินสองเส้นนะคะ แล้วก็ แล้วก็สีทองนะคะ สีทองสองเส้นค่ะ สีทองสองเส้นมีระยะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ สีทองสองเส้นนะคะ มีระยะเหมือนกันนะคะ สีทองก็สองเส้นมีระยะ ระยะระยะระยะแบบใบไม้อย่างนี้นะคะ แบบน่ารักน่ารักเลย ร้อยห้าสิบบาท แต่น่ารักมากเลย เก๋ไก๋ เก๋ไก๋มากๆเลยค่ะ ใส่กับอะไรก็ได้ค่ะ น่ารักน่ารัก เป็นเข็มขัดแบบน่ารักน่ารักค่ะ กระดุงกระดิ่งกระดุงกระดิ่งอย่างนี้นะคะ มีระยะนี่มีอยู่สี่เส้นนะคะ มีสีทองสอง สองเส้นค่ะ แล้วก็สีเงินสองเส้นนะคะ สีเงินสองเส้นเป็นระยะนะคะ สีเงินสองเส้น ร้อยห้าสิบบาทจ้า สีทองก็เป็นแบบระยะนะคะ เป็นระยะอย่างนี้นะคะ กระตุ้งกระติ้งอย่างเงี้ย สองเส้นนะคะ เป็นสี่เส้น ร้อยห้าสิบบาทจ้า มีให้ลูกค้ามาเอฟกันนะคะ อ๋อ สีเงินนะคะ สีเงินเรามีสามเส้นนะคะ เป็นระยะ เป็นลายดอกพิกุลนะคะ ลายดอกพิกุล มีสามเส้นนะคะ ระยะแบบนี้ ระยะแบบนี้ สีเงินสามเส้นนะคะ สวยมากเลยค่ะ ระยะระยะมันต้องตรงนี้ สามเส้นไปเป็นสีเงินสามเส้นนะคะ สามเส้น แล้วก็จะเป็นแบบธรรมดาที่ไม่ระยะนะคะ ธรรมดาที่ไม่ระยะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ น้องเผือกจะแกะให้ดู น่ารักน่ารัก กระปุกกระปิก <laughs> กระมุกกระมิง กระปุงกระปิง แบบที่สองนะคะ แบบที่สองก็จะเป็นลายดอกพิกุลเหมือนกัน แต่ไม่มีระยะนะคะ ตัวนี้จะแบบเรียบง่ายค่ะ แบบเรียบง่ายค่ะ ใส่กับอะไรก็ได้ ใส่กับกระโปรงกับก็ได้ค่ะ ใส่กับผ้าถุงก็ได้ ใส่กับกางเกงก็ได้นะคะ ใส่ถ้าใส่กับสีดำก็จะตัดกันเลยค่ะ ใส่กับสีอะไรก็ตัดกันนะคะ ผ้าถุงสวยงามมากเลย เสื้อเหมือนที่น้องเผือกขายก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตเนี่ยนะคะ ยังมีอยู่นะคะ วันนี้ขออนุญาตนั่งนะคะ ขออนุญาตนั่งค่ะ ขออนุญาตนั่งนะคะ เข็มขัดมีสองแบบสองสไตล์นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีระยะก็ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลยเราจะมีสี สีเงินนะคะ สีเงิน สีเงินมีสองเส้นค่ะ แล้วก็ลมควันนะคะ เป็นลมควัน ลมควันนี่สวยงามมากเลยนะคะ ลมควันเขาเรียกว่าลมควันนะคะ ลมควัน ลมควันก็จะประมาณนี้ค่ะ ลมควัน สวยงามมากเลยลมควัน ความยาวก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรค่ะ ลมควัน นี่ค่ะ ลมควันนี่จะมีอยู่สามเส้นนะคะ สี่เส้น นี่ค่ะ ชอบลายไหนก็แคปเลยนะคะ นี่ลมควันนี่จะมีสามสี่ลายค่ะ แคปเลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ แคปเลยนะคะ ชอบลายนี้ก็แคปเลย ร้อยห้าสิบบาทจ้า ชอบลายไหนก็แคปเลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจ้า เส้นละร้อยห้าสิบบาทจ้า หัวมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดจ้า ชอบเส้นนี้ลายนี้แคปเลยนะคะ นี่ค่ะ แคปเลย อันนี้สี่เส้นนี้ แบบไม่มีระยะมีอยู่หกเส้นนะคะ มีอยู่หกเส้นนะคะ แคปเลย แคปเลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณแม่แม่ค่ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ แคปเลยนะคะ ชอบลายนี้ก็แคปเลย นี่ลายดอกพิกุลค่ะ สวยงามมากเลย ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าจัดส่งก็เหมือนเดิมค่ะ ชิ้นแรกอยู่ที่ห้าสิบนะคะ ระยะก็เหมือนกันนะคะ ระยะก็แคปได้เลยนะคะ หนูให้แคปเลย นี่ค่ะ ระยะก็แคปเลยนะคะ หัวเขาจะประมาณนี้นะคะ แคปเลยนะคะ แล้วหนูจะรู้ว่าลายไหนนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาที่ไลน์แม่สวยเลยนะคะ ส่งมาที่ไลน์แม่สวยเลยค่ะ ใครที่ยังไม่มีไลน์คุณแม่สวยก็ กดตามเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ แคปไลน์เลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจ้า ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจ้าแคปเลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดจ้า จะชอบแบบไหนก็แคปเลยนะคะนี่ค่ะแคปเลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดจ้า แคปเลยนะคะนี่สีทองเรามีแค่สองเส้นค่ะ เวลาใช้ออกการออกงานนะคะ ลำนู่นลำนี่ นี่ค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะลายนี้จะเป็นระยะนะคะลายดอกพิกุลสีทองค่ะ ลายดอกพิกุลสีทองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องเผือก มีอะไรปิดท้ายไหม มี อะไรอ๋อเพิ่งเจ็ดนาทีปิดท้ายด้วยย่ามนะคะปิดท้ายด้วยย่ามย่ามตัวนี้นะคะเป็นย่ามเป็นย่ามลาย ลายช้างค่ะเป็นผ้าทอมันคะเป็นผ้าทอเป็นลายช้างค่ะ ผ้าทอลายช้างนะคะร้อย ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวนะคะ ไม่แน่ใจว่าลายช้างเท่าไหร่ อ๋อ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณแม่สวยด้วยนะคะร้านไทยนิยมคามสวยค่ะแม่สวยสกลนครนะคะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญของคุณแม่ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ